สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องคิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ขอเสนอกันในหัวข้อ สาเหตุที่ทำให้ท่านยังลำบากอยู่ แม้ว่าท่านเป็นคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ รู้แล้วรีบทำตามครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านอาจเคยได้ยินผู้รู้ ครูบาอาจารย์ท่านทักเอาไว้ ว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญมาก เป็นคนที่มีบารมีมาก เป็นคนที่เทวดาส่งลงมาเกิด เป็นคนวิเศษ ชีวิตจะไม่ลำบากยากจน จะมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชู คำเหล่านี้ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมครับ นั่นเป็นความจริงครับ ทุกท่านอย่าคิดไปว่านั่นเป็นคำหลอกลวง นั่นเป็นคำโกหก ที่ท่านยังทุกข์ยากลำบากอยู่ ที่ทำให้ท่านนั้นเกิดมาจน นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของท่านนั้นจะมีกรรมเก่าที่เคยสั่งสมมาหลายภพหลายชาติแล้ว ที่ยังติดตัวท่านนั้นมาอยู่ จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ชีวิตจึงไม่มีความสุขกับเขาสักที แต่ท่านนั้นก็อย่าไปกังวลไปนะครับ หลังจากที่ท่านได้ฟังคลิปนี้จบ ท่านเองนั้นจะได้รู้ถึงวิธีแก้กรรมเหล่านั้น ให้ทุเลาเบาบางลงได้ หมดสิ้นไปในที่สุด ถ้าหากว่าตัวท่านนั้นพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเปิดโชค รับทรัพย์ จะลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดรับโชครับทรัพย์ก่อนนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ตัวของท่านนั้น ตอนนี้ควรจะเช็คดูเลย ว่าท่านนั้นมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้าท่านได้เช็คดูแล้วว่ามี นั่นก็หมายความว่าท่านโชคดีแล้วครับ ส่วนใหญ่กากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะอยู่กับคนพิเศษเพียงเท่านั้น คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ถ้าท่านใดที่มีลายมือแบบนี้แล้ว เตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลยครับ ว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตจะพลิกผันอย่างหนัก ใครที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้น การเงินและการงานจะพุ่งขึ้น แรงมาก พุ่งขึ้นอย่างหนักๆที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ชีวิตจะพลิกผันแบบไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อน ใครที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ปีนี้เตรียมตัวรวยกันข้ามคืนได้เลย แต่นี้ต่อไปจะมีแต่โชคลาภ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ตกมาปีนี้บอกได้เลยครับ ว่าท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบาก ชีวิตจะหมดหนี้หมดสินเสียที จากนี้ต่อไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะมีแต่เงินแต่ทอง และจะมีของชิ้นใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวท่านและครอบครัวของท่าน เพราะดวงของท่านที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ในปีนี้ดาวเคราะห์ได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ เตรียมตัวกันให้ดีๆครับ เพราะท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวท่านเองและครอบครัวของท่านแล้ว แม้กากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะอยู่ทางด้านซ้ายหรือขวา หรือเป็นทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุผล คนคนนั้นชอบที่จะสอน และให้คำชี้แนะกับทุกๆคนได้เสมอ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ในลายมือของเกจิอาจารย์ ผู้ที่มีชื่อเสียง ผู้ที่ได้บรรลุธรรม ผู้ที่มีบุญมาก ผู้ที่มีอำนาจ ผู้ซึ่งมีอิทธิพลต่างๆ หรือผู้ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่งครับ กากบาทนั้นยิ่งเห็นชัดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ เพราะเป็นการแสดงถึงความมีบุญมาก คนที่มีบารมีมาก คนที่มีอำนาจมากนั่นเอง ครับ และปีนี้นั้นบอกได้คำเดียวเลย ว่าดวงชะตานั้นจะพลิกผันอย่างหนัก จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ปีนี้ก็จะกลายมาเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบกระทันหัน จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้น ก็จะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้น นำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังสามารถนำเงินก้อนนี้นั้น ไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย กากบาทกลางฝ่ามือนั้น คนที่มีแล้วก็จะเกิดโชคทั้งชีวิต บางคนมีแล้วเจอแต่สิ่งที่ร้ายๆมาทั้งชีวิตครับ ซึ่งพระท่านก็เรียกว่า แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งไม่ได้เลย แต่ว่าตัวของท่านนั้นจะเสียใจไปเลยครับ คนที่เขาได้ดีนั้น ก็เพราะว่าตัวของเขานั้น ได้หมดเวรหมดกรรมไปแล้ว เขาจึงได้รับผลตอบแทนที่ดีไป ส่วนตัวเราที่ยังทุกข์ยากลำบากอยู่ ขอให้มันทำความดีกันเอาไว้เยอะๆ เพื่อที่จะชำระกรรมเหล่านั้นให้หมดสิ้นไป ดวงของคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือแบบนี้นั้น ไม่ว่าตัวของท่านนั้น จะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง การค้าขายสิ่งใดก็จะร่ำรวย หรือว่าประกอบธุรกิจใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จ แทบทุกอย่างนั้น ก็เป็นเพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญมาก เป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบารมี ไม่ว่าจะทำอะไร ตัวของท่านนั้น ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่มีเส้นกากบาท เป็นคนที่มีองค์อยู่ในตัว จึงทำให้คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอด พระท่านจึงเรียกว่า มีพระเกศคุ้มครอง บางท่านนั้นมักจะพูดจาตรงๆว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีสติปัญญามาก กล้าหาญ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่ต้องใช้ความรู้หรือความสามารถก็จะใช้เป็น คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจของตัวเองครับ ว่าทำไมตัวของเรานั้น ก็มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือแล้ว แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากแบบนี้อยู่ จนจะอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้ว ก็ยังไม่เห็นทีท่าว่าจะร่ำรวยสักที นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมา ได้สั่งสมมาหลายภพหลายชาติ และตัวของท่านนั้นเองก็ยังใช้ไม่หมดเลย จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าท่านนั้นไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว ว่าเกิดมาชาตินี้เป็นชาติที่เกิดมาใช้กรรม เมื่อใช้กรรมหมดแล้ว ชาติต่อไปนั้น กรรมเก่าที่เคยสั่งสมมานั้น ก็จะไม่ติดตัวท่านอีกต่อไป และหลังจากนั้น ชีวิตของท่านก็จะราบรื่นทุกอย่าง ให้ท่านนั้นสังเกตเอาง่ายๆเลยนะครับ ว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เมื่อบุพกรรมเก่าต่างๆได้หมดไป ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก เปลี่ยนไปจนผิดสังเกต ให้ท่านลองสังเกตดูเลย ว่าจากเมื่อก่อนนั้น ท่านเคยทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อบุพกรรมเก่าหมด ท่านลองสังเกตเอาไว้เลยว่า ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร จะหยิบจับสิ่งใด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ แถมตัวท่านที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีซิกเซนส์แรงมาก เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือพระท่านเรียกว่า สัมผัสที่หกนั่นเอง บอกได้เลยครับว่าตัวท่านนั้นสามารถเห็นสิ่งในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นได้ และคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่ฝันแม่นมาก ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสได้ซื้อหวย เสี่ยงดวง ไม่ว่าจะซื้อแบบไหน สองตัว สามตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่ง เงินแสนเงินล้าน ก็ดูเหมือนว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะได้สมใจดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือครับ หมอดูผู้รู้ท่านบอกว่า ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป ถ้าท่านใดที่ยังดวงตก ดวงไม่ขึ้น ดวงไม่ดีอยู่ หมอดูท่านเองพอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงให้ โดยที่ท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ท่านนั้น อธิษฐานหลังทำบุญ หรือหลังสวดมนต์ก่อนนอน ว่าขอให้ข้าพเจ้า ดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศล คิดดี สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงประทานพรให้แก่ตัวข้าพเจ้าด้วย ขอให้ข้าพเจ้า มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวข้าพเจ้านั้น ในรายล้อมไปด้วยสิ่งที่ดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไป แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานัง ปัจจโยโหตุ สาธุ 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 ครับแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น จะรู้สึกว่าทำยังไง ดวงก็ยังไม่ดี ดวงก็ยังไม่ขึ้นอีก หมอดูผู้รู้ท่านก็แนะนำว่าท่านทำแบบนี้ต่อ คือในเมื่อใดที่ท่านนั้นได้ทำบุญทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ก็ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติ หรือปัจจุบันชาตินี้ โดยนำส่งบุญครั้งนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะขอแนะนำคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถ้าตัวของท่านนั้นอยากให้ดวงดี อยากให้ดวงเฮงเฮงปังปังมากยิ่งขึ้น ก็ให้ทำตามนี้ครับ ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุสามครั้ง พร้อมกับเขียนหรืออธิษฐานในใจก็ได้ว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย พร้อมที่จะรับความร่ำรวย ความมั่งคั่งนั้นแล้ว ความรวยและความมั่งคั่งนั้น จงลงมาสิงสถิตณบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ ครับที่สำคัญตัวของท่านนั้น ก็อย่าลืมที่จะปฏิบัติสิ่งที่สำคัญนี้เด็ดขาดนะครับ เพื่อเป็นการแก้กรรมคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หนึ่งคือให้รักษาศีลห้าให้ได้ สองต้องทำดีกับบุพการี พ่อแม่หรือผู้ที่มีพระคุณ สามพึงให้ทานอย่างสม่ำเสมอ สี่หมั่นภาวนา และห้าให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำครับ ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ